สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ ประจำวันที่ 16-30 มิถุนายนค่ะ ใครที่มีลัคนาดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ค่ะสถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกคุณเป็นชาวราศีตุลที่ดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วมาดูช่องนี้ใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ก็ช่องนี้คือช่อง Tarot by Mayshi โดยผู้อ่านชื่อเมย์ค่ะ สำหรับรอบนี้เนาะชาวธาตุลมมาเป็นท่าสุดท้ายที่พี่จับได้นะราศีตุลก็เลยได้มาดูกันวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งรอบหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีนึงว่าเราจะไปดูกันตอนไหนนะคะ ตำแหน่งสลับสับเปลี่ยนกันไปทุกเดือนค่ะนะทุกรอบเดี๋ยวพี่จะจับฉลากนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ 16-30 ค่ะ เดทนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีคู่กรณีของเราชาวราศีตุลคู่กรณีคุณเป็นราศีพิจิกไหมคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนที่ คนที่ดิวอยู่คนที่อยู่ต่างประเทศ ชาวต่างชาติ หรือว่าอาชีพที่ทำงานในโรงพยาบาล หมอพยาบาลอะไรพวกนั้น นะคะ ที่อยู่ในโรงพยาบาลหรืออาชีพที่เกี่ยวกับความเป็นความตายก็ได้หรือ พวกที่เดินทางไปเดินทางมาบ่อยๆ แต่หลักๆเมื่อมองจากหน้าไพ่แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีการสิ้นสุดของอะไรบางอย่าง มันไม่ใช่การสิ้นสุดจริงๆ เพราะมันคือการสิ้นสุดของบางอย่างเพื่อเริ่มต้นการบางอย่างใหม่ นะคะ ไหนไปดูซิ เรื่องราวในอดีตเป็นไงคะชาวราศีตุลลัคนาตุล มีไพ่7ดาบนะคะ7ดาบ10ถ้วยไพ่3ดาบแล้วก็ไพ่4เหรียญนะจากหน้าไพ่เหมือนมีการย่องตัวคุณเองอาจจะออกมาจากความสัมพันธ์ที่คุณเคยมองว่าน่าจะสามารถพัฒนาได้ถึงขั้นเป็นครอบครัวได้เลยออกมาด้วยความเจ็บออกมาด้วยความเสียใจออกมาด้วยการไม่ได้ถูกเลือกแล้วก็อาจจะมีการบล็อกมีการปิดกั้นไปหรือแม้แต่มีใครสักคนก็ได้ค่ะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ แล้วมันทำให้ตัวคุณรู้สึกเสียใจรู้สึกสูญเสียความอบอุ่นที่มันเคยมีและแถมโดนเขาบล็อกอีก อะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันคู่กรณีคุณอย่างที่บอกอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกนะคะชาวธาตุน้ำ หรือว่าเป็นชาวธาตุดินก็ได้ นะคะ ไหนดูซิแล้วเรื่องราวสถานการณ์ปัจจุบัน 16-30 ล่ะคะชาวราศีตุล Chariot มีไพ่6เหรียญ มีไพ่1เหรียญ แล้วมีไพ่ไนท์ถือเหรียญ จากหน้าไพ่แล้วเหมือนจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ การเริ่มต้นใหม่เนี้ยมันจะสามารถเริ่มต้นได้ถ้ามีใครบางคนมีการให้โอกาสและมีการขอโทษ รู้จักเข้าใจในสิ่งที่ผิดพลาดลงไปในประเด็นที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพังเมื่อครั้งก่อน แล้วมันก็จะได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่แบบค่อยเป็นค่อยไป อย่างคนใจเย็นและพินิจพิเคราะห์สถานการณ์มาเป็นอย่างดี มีการเดินทางมาหากันได้นะคะ บางคนเป็นชาวต่างชาติ บางคนคุยกับคนไทยในต่างแดน แต่ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยมันมีความที่ไม่เข้าอกเข้าใจและมีเรื่องราวของความไม่เสมอไม่เท่าเทียมกันอยู่ บางท่านเนี่ยเป็นข้อพิพาทไปถึงเรื่องของการที่คนละศาสนาแล้วก็ศีลไม่เสมอกัน ไม่ใช่แค่เรื่องของวิสัยทัศน์แล้วก็ฐานะทางครอบครัวนะคะ อ่ะ มาดูกันค่ะ ความคิดความรู้สึกของคุณกับเขาเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะ ซึ่งถามว่าถึงราศีกับลัคนาเนี่ย ดูยังไงนะคะ ลอง search ใน Google นะคะ Astro Sofa Astro Sofa นะคะ จะเป็นการ หาลัคนาแบบตะวันตกแบบที่พี่เมย์ดูอยู่นี่แหละ มันจะดูได้ทั้งดาวจันทร์ดาวอาทิตย์คือดูดาวได้หมดเลยอะ ที่พี่เมย์พูดมาในต้นคลิป ลัคนาดาวอาทิตย์ ดาวจันทร์ ดาวศุกร์อะไรเงี้ย ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ดูเป็นดาวศุกร์ก็ดี นะคะ ลองดู ลองไปหาดูนะคะ เพราะว่ามันจะต้องใส่ เวลาเกิด สถานที่เกิดลงไปด้วยนอกเหนือจากวันเดือนปีเกิดที่เราทราบกัน มันก็จะค่อนข้างลึกซึ้งนิดนึง ลอง แล้วจะจริงๆทุกคนน่ะจะสามารถดูคลิปช่องพี่ได้ถึงประมาณ4คลิปเลยนะ ถ้าเรารู้ดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเราด้วยนอกจาก ราศีและลัคนา นะคะ อ่ะ เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราดูคลิปหน้าเดี๋ยวจะหามาแปะให้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ มาเข้าเรื่องต่อเข้าเรื่องต่อนะคะ ชาวราศีตุลคุณรู้สึกอย่างไรกับเขา มีไพ่6เหรียญ 10ดาบ 6ถ้วย มันช่างเป็น ความสัมพันธ์ของการที่รู้สึกเสียใจ นะคะ การที่คนคนหนึ่งหันหลังจากคุณไปเนี่ยมันเกิดจากการที่มันอาจจะมีความรักที่มันไม่เท่าเทียมกันชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ที่ผูกพันกันมานานน่ะ คุณมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นคนคนนี้นะเหมือนจำกันได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ รู้สึก ไม่อยากเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงได้โดยที่ไม่ได้ทำการปรับความเข้าใจและพูดคุยกัน มันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ยังอยากคุยกันอยู่นะ อย่างน้อยในสถานะของเพื่อนก็ได้นะคะ แต่เวลานี้คุณมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองก็ดูอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องการคุณยังไงก็ไม่รู้ นะคะ มันเลยเป็นไพ่ของคนที่เลือกที่จะในเมื่อเธอเลือกที่จะเมินฉันได้ ฉันก็เมินเธอได้เช่นกัน แต่ถามว่ายังอยากมีคนคนนี้ในชีวิตอยู่ไหม เอาจริงก็ยังอยากมี ไม่อยากมีแต่พยายามที่จะแกร่ง พยายามที่จะอยู่สู้ แล้วไปต่อให้ได้ แล้วไปต่อให้ได้ด้วยตัวคุณเอง แต่ว่ายังถามว่าถ้ามันไม่รักมันจะเจ็บขนาด10ดาบไหมอะ มันก็ไม่เจ็บขนาดนี้ถูกต้องไหมคะ ไหนมาดูซิ แล้วเขาเป็นอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ มีไพ่ไนท์ถือดาบ มันมีความหงุดหงิดและความโมโหอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย คุณกับเขาเนี่ยพี่มองว่ามันมีความผูกพันกัน นะคะ มันมีความผูกพันกันบางคนในครอบครัวรู้จักกันอย่างที่บอกหรือเป็นความผูกพันที่หลากหลายหลายปีขึ้นไปอ่ะ จนมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจะตัดกันขาดได้ด้วยการที่แบบแค่หันหลังเดินจากไปแล้วคิดว่าชาตินี้จะไม่เจอกันแล้วมันคือจบ อะไรแบบนี้สถานการณ์ที่เขารู้สึกเกี่ยวกับคุณมันยังมีความรู้สึกในแง่ลบอยู่ พี่ไม่รู้ว่าคุณและเขามีประเด็นในเรื่องอะไรกันแต่สิ่งหนึ่งพี่มองว่านอกจากการกระทำที่มันมีภาวะของต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะประชดประชันในคำพูดในการกระทำนั้น มันยังมีในเรื่องของการเพิกเฉยต่อพฤติกรรมด้วย ในเรื่องของการที่แก้ปัญหา มันเป็นการที่คนสองคนดีกับคนอื่นแต่เลือกที่พอจะสนทนากันแล้วพูดคุยกันมักแสดงออกในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับใจ นะคะ มันเลยทำให้สิ่งนี้มันเป็นปัญหา คุยกันทีไรนะมีเรื่องตลอดเลยอะ ดูคุยกันแล้วมันไม่ smooth คุยภาษาเดียวกันเนี่ยแหละ แต่ไม่ get ไม่เข้าใจ นะคะ มันเลยทำให้ มีการหันหลังเดินจากไป สิ่งที่เขารู้สึกเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะ มันมีการอยากคุย แต่เขาก็มีความรู้สึกคุณก็นิ่งละ คุณก็เริ่มอยู่ในที่นิ่งๆของคุณแล้วนะคะเริ่มอยู่ในที่นิ่งแล้ว แล้วก็ อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของคุณ ในช่วงนี้เขามองว่า คุณค่อนข้างรายได้ดีนะ รวยนะคะ รวยนะ แต่ว่าเป็นคนที่มีพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็หันหลังเดินจากไปแล้ว ในบางคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดด้วยนะ ด้วยความที่มันไม่ได้เจอกันมานานมาก แล้วช่วงนี้ถ้าใครมีการโพสต์หรืออะไรเกี่ยวกับเด็กๆด้วยเนี่ย มีการเข้าใจผิดว่าจริงๆแล้วในความสัมพันธ์นี้ที่มันพัฒนาไม่ได้นี่แอบมีลูกไปแล้วหรือเปล่าจ๊ะ อะไรแบบนี้ด้วย อันนี้ต้องแก้ข่าวกันไว้นะ ถ้าเป็นแค่หลานหรือเป็นแค่อะไรก็ว่ากันไป แต่ในบางคนมีความเข้าใจผิดกันเกิดขึ้น ความสัมพันธ์นี้เกิดจากการเข้าใจผิดค่ะ เกิดจากความเข้าใจผิด ไหนมาดูซิ เป็นการโฟกัสของคนที่พยายามที่จะไปด้วยความโมโหนั่นเอง แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณกับเขานะคะ ยังมีคนน้อยใจ ยังมีคนมองโลกในแง่ลบอยู่ ยังมีคนเครียดอยู่ ในปักหลังคุณกับเขาก็ยังคง เพิกเฉยต่อกันและกัน แต่ถามว่าพออยู่ห่างกันแล้วมันรู้สึกอย่างไร มันก็รู้สึกปวดหัว รู้สึกทรมาน เพราะว่ามันเป็นไพ่ของคนที่จริงๆมันต้องได้รับการปรับความเข้าใจและพูดคุยกัน นะคะ แต่ก็ยังเลือกที่จะเพิกเฉยต่ออาการ ที่มันต้องทำการรักษาด้วยการพูดคุยกัน ด้วยการเคลียร์ ด้วยการปรับความเข้าใจกัน ก็ยังคงเบื่อ ก็ยังคงเหนื่อย ยังไม่ยอมรับความเป็นจริง อยู่ตรงนี้นะคะ ว่าแบบมันไม่ไหวนะ มันต้องเคลียร์ มันต้องคุย มันต้องพูด อะไรเงี้ย มันถึง stage ที่เหมือนมันต้องจบ stage นึงแล้วไปเริ่ม stage ใหม่ได้แล้ว อะไรแบบเนี้ย เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ มี The Sun มี7ดาบ มีไพ่2ไม้เท้า และมีไพ่ควีนถือถ้วย เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่เขาต้องการให้มีการ เปิดเผยชัดเจนว่าความรู้สึกจริงๆอ่ะมันเป็นอย่างไร กับความสัมพันธ์เนี้ย เห็นเขาบ้างไหม เห็นใจบ้างไหม เห็นถึงความรักกันบ้างไหม ถ้ารักกันก็แสดงออกอะไรเงี้ย ให้ชัดเจนแล้วมองอนาคต คืออนาคตข้างหน้ามีเขาอยู่ตรงนั้นบ้างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะคะ หรืออาจจะเป็นคุณก็ได้ถ้าหน้าไพ่สลับกัน นะคะ เขาคุยกับคนอื่นบ้างไหมคะ มีไพ่3ถ้วย อันนี้ก็ชัดเจนว่ามีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้ว นะคะ มีการคุยกับคนอื่นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนที่มีคนเข้าหามากมาย นะคะ มีคนเข้าหามากมายอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่มันขึ้นมาหน้าไพ่คือ คุณเป็นคนที่สามารถยั่วโมโหเขาได้ คุณเป็นคนที่ทำให้เขา จากอารมณ์ดีๆกลายเป็นอารมณ์หงุดหงิด หรือจากอารมณ์หงุดหงิดกลายเป็นอารมณ์ดีได้ สามารถแบบขึ้นลงได้อย่างว่องไว คุณมีผลกับเขาแบบนั้นด้วยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ commitment หรือมีเกณฑ์ที่ได้กลับมาไหมคะในเร็วๆนี้เนี่ย จากหน้าไพ่นะดูแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีเกณฑ์ที่ต้องได้กลับมาเจอกัน แต่ต้องได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ นะคะ หรือคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่า คนที่เป็นตัวเชื่อมกลางระหว่างคุณกับเขา เพราะคุณกับเขาทิฏฐิมานะพอๆกันเลย ถ้าไม่ได้ผู้ใหญ่ ไม่ได้เรื่องงาน ไม่ได้เรื่องอะไรที่มันเป็นเมนหลัก เป็นเรื่องจำเป็นที่มันจะต้องจำยอมมาคุยกันคุณกับเขาคิดที่จะเอาทิฐิมานะตั้งไว้ตรงกลางแล้วแบบไม่ยอมลงให้กันเลย มันต้องได้ตัวเชื่อมกลางถึงจะได้มีโอกาสกลับมาถ้าไม่มีตัวเชื่อมกลางความสัมพันธ์นี้ก็จบ เพราะมันไม่มีใครยอมใครก่อนเลยนะคะเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะชาวราศีตุลลัคนาตุล มี Hermit มี Magician มีไพ่ Knight เหรียญ มีไพ่ The Moon ความเงียบในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันทำให้ปวดใจ แต่ว่าสิ่งหนึ่งมันก็ทำให้คิดได้ว่า มันเป็นยังไง ไพ่ไม่ค่อยเคลียร์เอาอีกสักนิดหนึ่งเขาต้องการคุณไหมจริงๆแล้วพอเงียบไปแล้วเนี่ยเงียบใส่กันแล้วเนี่ยเขายังต้องการคุณอยู่ไหม ถามเพิ่มให้ แปดดาบ ห้าไม้เท้า เด็กถ้วยไพ่ Justice ถ้าเป็นไปได้อะจริงๆเขาก็อยาก commitment แต่ว่าตัวเขาเองนะเวลานี้อาจจะไม่สะดวก บางท่านไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มีคู่ครองอยู่แล้วไม่คุณก็เขาหรือเป็นความสัมพันธ์ที่อย่างที่พี่เมย์บอกเลยได้ไพ่ Chariot ศีลไม่เสมอกัน มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่สะดวกที่จะพัฒนาได้ซึ่งไพ่บอกว่าคุณก็รู้อยู่แก่ใจว่าจริงๆมันคือเรื่องของอะไรที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นประเด็นและไม่สามารถพัฒนาได้จริงๆจริงๆก็อยากมีค่ะ อยากมีไว้ในชีวิตยังเขายังต้องการคุณอยู่และมันยิ่งเป็นความต้องการที่ชัดเจนมากขึ้นในเวลาที่ เหมือนอินเทอร์เน็ตถูกตัดเหมือนเขาต้องอยู่กับตัวเองคนเดียวจริงๆแล้วไม่มีคุณอยู่ตรงนั้น อะไรประมาณนี้นะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลเดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมค่ะ โอเคสิ่งที่ไพ่แนะนำเพิ่มเติมนะคะความสัมพันธ์นี้มันมีเรื่องของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวจริงๆนะ มีเรื่องของโชคชะตานะคะแล้วมัน เป็นอะไรที่แบบบางอย่างมันหลีกเลี่ยงไม่ได้คือคุณกับเขาเป็นคนที่ผูกพันกันข้ามภพข้ามชาติมาจริงอันนี้ไม่ต้องสงสัยแต่อย่างที่พี่เคยบอกคู่ในอดีตชาติไม่ได้เท่ากับคู่ในปัจจุบันถ้าไม่ได้มาถึงมารู้จักกันแล้วมาสร้างกรรมสัมพันธ์บุญสัมพันธ์ร่วมกันโอกาสที่จะได้ลงเอยกันในชาตินี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องแบกไปคนเดียวมันก็เป็นเรื่องยากมันจะมีการสื่อสารติดต่อมามีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์ นะคะสำหรับในหลายท่านที่ไม่คิดว่าจะได้มีการติดต่อมาแต่ว่ามันจะเป็นการติดต่อสื่อสารมาที่พูดคุยแล้วทำให้คุณรู้สึก ชุ่มชื่นใจ ในทีเดียวแหละซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะในความสัมพันธ์นี้บอกแล้วว่ามันมีเรื่องของศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องบางท่านศีลไม่เสมอกัน นะคะคุณรู้ว่าน่าจะหมายถึงอะไรแล้วก็อยู่กับบนความสัมพันธ์ที่บอกแล้วว่าประเด็นมันคือการที่ไม่ยอมเปิดใจและไม่ได้ซื่อสัตย์กับตัวเองถ้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองรักก็บอกว่ารักชอบก็บอกว่าชอบ แค่นั้นเอง ความสัมพันธ์นี้มันก็จะจบลงแบบ happy ending มันก็จะจบ stage ของความอึดอัดแล้วไปเริ่มต้นบน stage ใหม่ที่มันเป็นอะไรที่สดใสมากกว่าเดิมนะคะ โอเค จบไปแล้วค่ะกับการอ่านดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ มุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวพี่ดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ